โอเคเรามาเล่น Roblox นะฮะ เอ่อ ที่จริงมันมีแบบ เอ่อ นี่ด้วยนะฮะ เกมปกติกับเกม anime เรามาเกม anime ก่อนดีไหมท่านผู้ชม คู่แรกเลยนะ เป็น Anime Dimension กับ Fruit Battleground เอาจริงเนี่ย ในความหลากหลายของ Anime Dimension ถือว่าชนะขาดก็แล้วกัน แต่ในความแบบสวยแล้วก็น่าเล่นผมให้ Fruit Battleground นะครับ แต่ให้เลือกจริงๆ ผมเลือก Fruit Battleground นะ คนดูเลือกแหละไม่ให้เลือกนี่เลือกเลย Fruit Battleground ไม่เลือกได้ไหมสองเกมนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พี่เกย์ใช่ไหมเกย์แน่แน่
นะโอ้ Roblox anime เอ่อ Anime Star Tower Defense กับ aut เหรอ ในสมัยเมื่อก่อนเนี่ย ผมให้ aut นะครับ แล้วก็ Anime All Star แล้วก็มาติดๆเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วยอดเยี่ยมในเวลาเดียวกัน และ Anime All Star ก็ตอนนั้นก็ถือถือว่าทำได้ดีนะ ตอนที่ยังไม่ได้ขายบริษัทให้กับเกมแฟมมานะ ถ้าให้เลือกก็ aut ก็ได้อะอืม
Make.
All Star อยู่แล้ว อยู่แล้วอีโด Roblox is unbreakable อืมแนวเดียว อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่เคยเห็น gameplay มันอาจจะเป็นเกม jojo Roblox ที่แบบดูดีในสมัยนี้ก็ได้ แต่ถ้าให้ผมเลือก Project Slayer ใช่ Project Slayer มันมีอะไรให้ทำมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นขึ้นรถไฟไปตีกับเอ็นโมหาของตีกับบอสอะไรงี้ ผมให้ Project Slayer นะฮะเกม Project Slayer มีอะไรให้ทำดีกว่านะครับ โอ้ยต้องให้พูดเหรออันนี้อันนี้ต้องให้พูดจริงๆเหรอคนดู แต่ในใจจริงๆอ่ะผมชอบทั้งสองเกมเลยนะ Rogue Demon ก็ทำมาดี ดีมากในเรื่องของแบบอ่าดาบพิฆาตอสูรอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ feel free to play อะไรเงี้ยเออจะเลือกเป็นอะไรก็ได้ Rogue Demon หนุกนะพี่แต่เสียใจว่าไอ้สกายน้องรักของพี่คนเขาเลือก เอ เอ กันป่านนี้คิดถึงใจจะขาดกันละเออ <laughs> คู่ต่อไป Anime Showdown กับอันนี้ Fighting Simulator อืม ต่างเวลาต่างที่แล้วก็ต่างเกม ทั้งคู่ต่างดีทั้งคู่เลยอ่ะ Anime Showdown ก็เป็นเกม พี วี พี ที่สนุกนะ เออ สนุกสนุก แต่เนื่องเนื่องด้วยจากที่แบบครั้งแรกที่เปิดมามันไฮพอสมควร แล้วพอมันปิดตัวไปแล้วก็เปิดมาอีกทีมันก็ไฮแต่ว่าเนื่องด้วยจากตัวละครมันน้อย น้อยมากเลยอ่ะน้อยจริงๆนะ แต่ว่าพอมาด้านขวาแล้วรู้สึกมันเหมือนยิ่งใหญ่อะยิ่งใหญ่กว่าจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ nostalgia นะครับนะสำหรับอันนี้ nostalgia สำหรับหลายๆคนฟาร์มฟาร์มเพื่อแข็งแกร่ง แล้วก็มีท่าให้แบบหาอะไรอย่างเลย เออท่านผู้ชมถ้าให้ผมเลือกผมจะเลือก Anime Showdown แต่มุมมองในผมผมเห็นเม้นว่าให้เลือกอันนี้นะฮะก็โอเค ได้ โอ้โห เอ ยู Reborn กับ Pixel Peach อื้อหือ Pixel Peach นี่ so bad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  เหมือนจะดีแต่ว่าหลาย ๆ อย่างของระบบของเกมมันน่าเบื่อไปอ่ะเลือกเอาไว้สู้ก็ได้นะ ผมเลือก เอ ยู Reborn นะ คนดูว่าไงครับสำหรับคู่นี้ อ่า บิดเนอะเฮ้ยให้บิดเลยเหรอ เอ ยู Reborn ใช่ไหมโอเคไป เอ ยู Reborn สมเลยที่เป็นพิกเซล เฮ้ย Anime Mania ว่ะคนดู ผมต้องเปิด Google ไว้อีกฝั่งนะครับท่านผู้ชมบ้างนะ บางทีผมก็ลืม gameplay อู้สามปีที่แล้ว
Salam alaikum. Alaikum salam.
อ๋อ โอเคโอเคโอเคเคยเล่นอยู่เคยเล่นอยู่พอทันเล่นอยู่คนดู ในยุคสมัยนั้นอ่ะมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะแบบผ่านไปแต่ละเว็บอะไรเงี้ยแต่ Curse Arena ก็เข้าใจแหละว่าเออมันทันสมัยกว่าแล้วก็สนุกกว่าด้วยนะแกนพีท Demon Fall โอ้โห <laughs> ตัดสินไม่ลงว่ะทั้งคู่มันดีอ่ะ จริงๆนะทั้งคู่ดีมากเลยอ่ะ Demon Fall นี่ Fall ของแท้เลยอ่ะเซ็งเป็ดเลยฮะเนี่ยคนดูคนเลือก จี พี โอ กันเต็มเลยอ่ะ นักการละลายร้อยห้าสิบโบทก็แล้วกัน ถ้าร้อยห้าสิบโบทปุ๊บ เราจะได้เห็นผลกันนะฮะ อ่าร้อยห้าสิบโบทเรียบร้อยท่านผู้ชม จี พี โอ ชนะอยู่ดีวะฮะ anime ออนไลน์ มีด้วยโอออนโอ้โหไงมาเจอกับ เอ บี เอ อ่ะสองปีที่แล้ว
Échale salsa. Dale picante. Échale salsa.
โอเค โอเค โอเคเอ่อ gameplay มันค่อนข้างที่สมัยเก่า ผมเลือกได้เลยว่า เอ บี เอ ยังไงก็ชนะนะ เท่าที่ผมไปเห็น gameplay นะฮะ <laughs> Sorcerer Battleground กับ Strongest Battleground เดมทำไมพวกนายต้องมาเจอกันด้วยเนี่ยนี่นี่ผมต้องพูดอีกเหรอว่าอันไหนชนะท่านผู้ชม ทั้งคู่สนุกเวบ้า combo ทั้งคู่อะไรเงี้ยอีมาเดโมอ่ะเออเอาไหมเรียกอีมาเดโมอ่ะให้คนดูโกรธไหมคนดู เอส บี อ่ะได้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 อ้าวโอ้โห วาย บี เอ ตื้อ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 คอมกับหัว Titan Warfare แดมเอาจริงๆนะ วาย บี เอ สนุกมากเลยเมื่อก่อนอะสนุกสนุกพี่พี่ติ่งวีฟ jojo วะน้องโทษทีไอพวกวีฟไททันโหนี่ Fighter Hero Battleground โอ้โห ไอแบบนี้ Anime Fighter Simulator คนดูคิดว่าไงวะคนดูไอเนี่ยเมื่อก่อนนะผมโคตรติดเลยนะเว้ยคนดูโคตรติด คิดว่าในมีมี Stand Online ป่ะพี่ ไม่รู้ว่ะสกาย ถ้ามีพี่ก็เลือกอะแค่นั้นฮะ เอช เอฟ เหรอไม่เอา เอ เอฟ เหรอไม่เอา เอ เอฟ เหรอคนดู คนดูผมผมเห็นมีสองฝั่งให้เลือกระหว่าง เอ เอฟ กับ Hero อันไหนจะชนะ ผมให้ประมาณร้อยโหวต A นี่เห็นไหม เอ เอฟ เยอะกว่าร้อยโหวต เลือกสิน้อง เลือกสิอือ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 สู้ สู้ พวกเราต้องสู้ พวกเราติ่ง เอ เอฟ แต่ก็เลิกเล่นไปแล้ว ไม่ เออ นั่นแหละ โอเค เอาเป็นว่า เอ เอฟ ชนะนะครับนะโอ้โหไม่ไม่มีข้อกังขาใดๆใช่ไหม ทุกคน เลือกเลยร้องดิร้องดิว้าว no way โอ้ย King Legacy กับโลกูนหลายๆอย่าง King Legacy ก็มอบให้ผมนะครับนะนี่เรื่องประสบการณ์ข้อคนดูยอด subscribe นะ King Legacy เป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับนะ เอาจริงก็เป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับนะเพราะพี่ถ้าอย่างนั้นก็เลือกโลกูนโอ้โหทำไมหน้ามันดูแบบ what the fuck หน้าดูอายมีบอกอาย อ่ะคนดูครับ Heaven Arena กับ Reaper ทู Heaven Arena เอช เอ Reaper Reaper เฮ้ยเฮ้ยสองสองว่ะมาว่ะเฮเว่นเขานำโด่มาเลยนะครับใน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับรีเปอร์ครับก็ยังตามติดติดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับจังหวะนี้ยังไงครับจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโหวตอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบโหวตไปแล้วครับผมให้อีกสองร้อยโหวตครับจังหวะนี้ครับ Roblox ครับอ๋อหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดโหวตครับโอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่โหวตครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด สองร้อยโหวตเรียบร้อยครับโอ้โหเฮเว่นเป็นฝ่ายชนะไปนะครับนะโอ้น่าเสียดายจริงๆนะครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไอเดี๋ยวโปรเจกต์บากิบากิมันมีพวกนี้ด้วยเหรอคนดูหมายหมายความว่าไงวะอะมันมียูตะโชโซ กับโจโกะเนี่ยนะคนดูจะเรียกยูเม่หรือว่าอีมาเดโมอะโปรเจกต์มั่วเฮ้ยเฮ้ยคุณมีปัญหากับโปรเจกต์บากิเหรอเกมโคตรจะหมาเลยพี่พี่เคยเล่นแล้วเอ้าสกายเคยเล่นเลยอ่าสกายพูดอย่างนี้อันนี้เลย ซากุระสแตนเลยฮะโอ้โหมาเจอ Blox Fruits อย่างนี้ก็แพ้ดีน้อง บี เอฟ โอ้โห บี เอฟ โอ้โหแพ้เลยมาถึงคู่ข้างในครับระหว่างฟรุตแบทเทิลกากับโรกูนนะครับโรกูนสมัยนี้มันก็ยังเล่นได้ครับสนุกครับผมเข้าไปเล่นผมโดนตบยับเลยครับไอดีเก่าผมตันนะไอดีใหม่ผมกากอะขี้หมาโดนก็อดซิล่าโหม่งทีอ่าตายเลยอะเอาเป็นว่าผมให้ อาร์ จี ก็แล้วกันนะฮะโรกูนนะครับ กู Battleground ตกรอบไปนะครับโอ้ เอ บี เอ กับ Anime Adventure ว่ะ เฮ้ยขอบคุณสิบบาทครับผมเลือกเกย์ครับว้าย เอ เอ ว่ะโอ้โห เอ เอ โอ้โห ผู้เล่น Tower Defense จงเจริญ อืมเลือกแล้ว เอ วี เอ ลาก่อนไอ้น้องแกนพีทกับ Strongest Battleground อ่ะท่านผู้ชม มาครับมาครับ จี พี โอ เอส บี เอส บี เอส บี จี พี โอ เอส บี เอส บี จี พี โอ จังหวะนี้นะครับผมเห็นแชทมีสองตัวเลือกครับเพราะงั้นคนดูต้องไปตีกันเองนะครับโหวตครับสองร้อยโหวตทีไรเราจะปิดโหวตครับเชิญครับ จุมจุมจุมโอ้โห โอ้โห เห็นมาเห็นคะแนนมาแต่ไกลนี่ขี้หมาเลยนี่นี่พี่โอ้สองร้อยโอ้สองร้อย Strongest Battleground ก็ชนะไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะ Strongest Battleground เป็นผู้ชนะไปครับ โอ้โหอันนี้เลือกมาเป็นตัวคัดเฉยๆดูครับเลือกครับระหว่าง map บ้าคอมโบกับ map บ้าฟาร์มเออเลือกอันไหนบ้าคอมโบคนดูบ้าคอมโบ Curse Arena เออบ้าคอมโบอ้าวก็จบไปที่ Curse Arena นะครับ ตามใจคนดูหน่อยครับ เอ ยู Reborn กับ Heaven Arena ไอ้ยา ไงมาเจอกันนะพี่โอ้ใครเป็นคนเลือกครับเนี่ยแต่งผลโหวตให้คนดูแล้วก็คนดูไปเลือกเองนะครับระหว่าง Heaven กับ เอ ยู คนดูจะเลือกอะไรนะครับ ทางทางคู่พี่ว่ามันน่าจะแบบ perfect นะ เอาละครับเปิดมาด้วยยังไงจะห้าสิบห้าสิบหรือเปล่า อ้าวเขินเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับขึ้นมาครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงครับจังหวะนี้ เอ ยู Heaven ครับ เอ ยู จะขึ้นตามมาหรือเปล่าครับสองร้อยโหวตปิดโหวตทันทีครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับหนึ่งร้อยสิบหกแล้วไงต่อโอ้ Heaven Arena เป็นคนชนะไปนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับนะผลโหวตเป็นเอกฉันท์นะคนชอบ Heaven เยอะกว่านะครับ Heaven เกมบนอากาศ เอ ยู อาร์ เกมบนพื้นใช่เออคนดูชอบเกมบนอากาศมากกว่าโอ้โห อื้อหือ อายทำไมทำแบบนี้อะอาย อ่าทั้งคู่มันดีอ่ะ จริงๆนะมันดีมากเลยอ่ะ ทั้ง aut ทั้ง Project Slayer แบบอืมเอาจริงในเรื่องของบ้านเรา aut ดังกว่า Project Slayer นะ แต่ถ้าเรื่องของบ้านเขาอีกทีอ่ะ aut อ่ะจะโดนด่าว่าเกมหมาแล้วก็เกมหนังหมาอีกทีเว้ย แล้วโซ อาร์ เอ็น จี มาไงวะไอ้น้อง เอ้าโหมวยมวยนี้แบบอ่ะเลือกเลือกได้อยู่เลือกได้อยู่นะฮะ ระหว่างซากุระสแตนกับ Anime Fighter นะครับ ท่านผู้ชมจะเลือกอะไรครับ เอส เอส อุ้ยซากุระสแตนซากุระสแตนซากุระสแตนมันจบแล้วป่ะ <laughs> Anime Fighter มันจบแล้ว เอส เอส อย่างเดียวเลยว่ะอยู่ไหมโอ้พวกเราอยู่ไหมว่ะอ่าครับจังหวะนี้ครับผมจะเริ่มโพลแล้วนะครับ คนดูระหว่าง วาย บี เอ นะฮะ วาย บี เอ ลงสนามไปแล้วนะครับ บี เอฟ ก็ลงสนามไปเช่นกันนะครับ ให้เลือกครับให้เลือกครับระหว่างถึงสองร้อยโพลผมตัดเป็นคู่ชนะเลยนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ครับชกไปแล้วครับหมัดซ้าย Blox Fruits เย็บหมัดขวาครับจังหวะนี้ครับ Blox Fruits โอ้ย วาย บี เอ ครับทำไมศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ YouTube เป็นไรฮัลโหลสองร้อยโหวตอยู่ที่ Blox Fruits ชนะหกสิบกับสี่สิบโหถือว่าสูสีนะครับนะแต่แพ้ไปแค่อันนี้นะครับนะเออเรื่องผลโหวตนิดหน่อยนะครับเอาเป็นว่า Blox Fruits ชนะไปนะครับคนดูเอาจริงๆอะอ้ายอยากให้ วาย บี เอ แหละแต่คนดูเลือก Blox Fruits ไงตามผลโหวตนะครับ <laughs> อะไรครับเนี่ยระหว่าง aut กับเคิร์ดอารีนาครับ jojo บอกครับว้ายผลโหวตไปที่ aut หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหยังหวะนี้ครับโอ้โหเย็บเย็บครับเย็บเย็บจะถึงสองร้อยไหมสองร้อยโหวตอยู่ตรงนี้ครับสองร้อยคนโหวตอ่ะเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับทำไมแต้มบนรถวะ สองร้อยโหวตไปที่หกสิบสามกับสามสิบเจ็ดครับโอเคครับยินดีด้วยครับกับ aut ที่คุณยังได้ไปต่อนะครับ เอส เอส เต็มเลยว่ะ Heaven Arena ไปแล้วโอ้ โอ้ลาก่อนนะครับสำหรับ Heaven Arena ครับ คู่ต่อไปครับ Strongest Battleground กับโลกูนโอ้โห ผมว่าโลกูนก็ดีแต่ Strongest Battleground นี่ก็ดีนะฮะในเรื่องของทีมงานอัปเดตที่แบบ คุณพอเบื่อปุ๊บมันมาทันทีเลยนะฮะผมเห็น เอส บี เต็มช่องแชทแล้วว่ะคุณดูคุณลืมโลกูนคนดีของเราไปแล้วเหรอพวกคุณผมให้โอกาสคนอีกทีโดยการเริ่มโหวต เอส บี ก็คือ Strongest Battleground นะครับคนดู เอียแต่แต่เอียแต่ โอ้โห ยังต้องให้พูดอีกเหรอ จบสองร้อยกว่าผลโหวตนะฮะเจ็ดสิบสี่กว่าเปอร์เซ็นต์ลาก่อนนะฮะโลกุล เอาละครับนะผู้แข่งขันลงสนามครับ เอ เอ กับ Blox Fruits นะครับใครจะเป็นคนแยบก่อนครับ ปุ้ง เอ เอ เย็บก่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว้าวถึงกับค้างไปเลยครับผลโหวตครับผลโหวตครับจังหวะนี้ยังอยู่เจ็ดสิบสามครับพร้อมกับที่ร้อยกว่าผลโหวตเฮ้ยผมให้สามร้อยกว่าโหวตเลยอันเนี้ยอะถ้าคนดูทำถึงอะนะถึงเปล่าวะเฮ้ยผมว่าถึงนะสองร้อยเจ็ดสิบสองครับจังหวะนี้จังหวะนี้จะปิดโหวตก็ต่อเมื่อสามร้อยผลโหวตนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อ่าเรียบร้อยครับ เอ เป็นผู้ชนะไปนะครับนะโหห่างกันเกือบครึ่งเลยนะฮะ เอ เอ กับ Blox Fruits นะครับนะสำหรับเวทีนี้ปาล์ม เฮ้ย โอ้ no อะไรอะทำไมมาเจอกันได้ไงอะศึกเกมตายโอ้ <laughs> ใครมันพิมพ์วะอีแอแต่แต่แอแต่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหูสูสีอะสูสีครับน้องสูสีครับเอเอครับขึ้นมาอีกครับเอเอครับเอเอครับขึ้นมาอีกครับฮัลโหลเอเอครับคุณยังไหวครับคุณยังขึ้นมามากกว่าห้าสิบได้ครับเอเอครับเอ้ย aut ดิเฮ้ย โอ้ก็แพ้ไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแนนนะครับแต่กุลาสแตน จังหวะนี้ครับ Strongest Battleground กับ Anime Adventure ครับคนดูไม่มีคนจ่ายเงินเพื่อเลือกนะฮะไม่สนนะฮะเราจะโหวตเพื่อเลือกนะฮะตูมโอ้โห เอ เอ มาก่อนนะครับจังหวะนี้ครับสองร้อยผลโหวตครับเหมือนเดิมครับ เอ เอ ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับ เฮ้ยเฮ้ยยังไงครับผมให้สามร้อยผลโหวตดีกว่ายังครับอีกหนึ่งอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับโอ้สามร้อยผลโหวตนะครับ เอ เอ เป็นผู้ชนะนะครับนะ โอ้โหสูสีครับสูสีครับ เอ เอ เออนั่นดิเกมหายโอ้ อะไรวะเนี่ยฟอเรียวรอบนี้ผมก็ให้คนดูโหวตเช่นเคยครับแรกๆผมจะให้จะให้ผมโหวตนะแต่อันนี้คนดูผมให้พวกคุณโหวตกันแล้วกันระหว่าง เอส เอส กับ เอ เอ ครับอุ้ยเริ่มมาที่ผลโหวตที่ เอส เอส ครับโอ้ยแต่ เอ เอ ก็ยังนำมาได้ครับผมที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราจะต่อไปที่สามร้อยโหวตเหมือนเดิมนะฮะโอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นไปที่สองร้อยโหวตเร็วเหรอ เฮ้ยจังหวะนี้ครับยังไงครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับ เอ เอ ก็ยังยืนอยู่ได้ครับ เฮ้ยมีคนลงมาครับมีคนลงมาจากเวทีครับมันคือใครครับมันคือใครครับ มันคือใครครับคนดูต้องเข้าใจนะว่า เอ เอ มันไม่ได้อยู่เลยเว้ยมันไปแล้วเว้ยตื่น
S ผมเลือกเอสเอส
ตื่นเอเอ ชนะแต่ซากุระสแตนยังอยู่แล้วมันก็ยังตายอยู่ไอ้น้องอัปเดตสักทีที่ซากุระสแตนอ่ะเพราะงั้นก็เราเลือก Skibidi Toilet นะฮะ หยอกหยอกอ่ะให้ เอ เอ ก็แล้วกันนะฮะนะโอ้โหดูอัตราแชมป์ดิคนดูอันดับที่หนึ่งอ่ะอุ้ยมันเท่ากันเลยเนื้อหว่าเลือกเท่ากันเลยเว้ยท่านผู้ชม อัตราการชนะโอ้ยเฮ้ยอันนี้มากกว่า เอ เอ มากกว่าด้วยซ้ำตำนานก็คือตำนานดูดิ